สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอ กระทู้ที่มีชาวต่างชาติ ได้ตั้งกระทู้ไว้ว่าทำไมเวียดนามถึงแย่กว่าไทย โดยภายหลังนะครับที่กระทู้นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนชาวอาเซียนและชาวต่างชาติชาติอื่นๆนะครับ เข้ามาคอมเมนต์มากมาย ลองมาฟังกันดูนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ฉันเคยทำงานและท่องเที่ยวในเวียดนามและประเทศไทย จึงมีมุมมองบางอย่างที่นี่ มาเริ่มกันที่ผู้คนจากประสบการณ์ของฉัน เมื่อคุณได้รู้จักกับคนเวียดนามหรือชาวไทยแล้ว พวกเขาค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน แต่ถ้าคุณไม่รู้จักคนไทยก็จะยิ้มตามโดยปริยาย ชาวเวียดนามดูเหมือนคนต่างชาติและก้าวร้าวมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัด พวกเขายังขโมยจากชาวต่างชาติและฉ้อโกงชาวต่างชาติอย่างโจ่งครึ่มมากกว่าคนไทย ด้านของความปลอดภัย ประเทศไทยปลอดภัยกว่าเวียดนามมาก ฉันไม่เคยรู้สึกอันตรายหรือถูกคุกคามในประเทศไทย วงเล็บยกเว้นเสือโคร่งในอุทยานแห่งชาติ ในเวียดนามฉันคอยดูข้างหลังเสมอ ด้านการขนส่ง ประเทศไทยมีระบบขนส่งโดยสารที่ยอดเยี่ยม และโครงข่ายรถไฟที่ค่อนข้างดี การคมนาคมในกรุงเทพนั้นยอดเยี่ยม เวียดนามค่อนข้างจะเจ็บปวดเมื่อเดินทางไปโดยรถประจำทาง และมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับประสบการณ์อันเลวร้ายกับเครื่องบินที่นั่น ด้านระบบสุขภาพ ระบบสุขภาพของประเทศไทยเป็นระดับโลก และของเวียดนามค่อนข้างจะเป็นพื้นฐาน ด้านเสรีภาพ ฉันพบว่าประเทศไทยมีอิสรภาพมากขึ้น ในแง่ของการที่คุณจะไปอยู่ คุณจะไปนอนพัก แม้ว่าเสรีภาพเหล่านี้จะค่อยๆลดลงเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ด้านถัดมาด้านอาหาร เอาเป็นว่าทั้งสองประเทศมีอาหารรสเลิศ ถัดมาจะเป็นเรื่องของราคา เวียดนามนั้นชนะประเทศไทย แม้ว่าประเทศไทยจะมีราคาถูกพอสมควรนอกกรุงเทพมหานคร ด้านถัดมาจะเป็นด้านคอร์รัปชัน ทั้งสองประเทศดูเหมือนจะทุจริตมาก ฉันคิดว่าการคอร์รัปชันในประเทศไทยมีระเบียบมากกว่า ฉันไม่รู้ว่านี่มันหมายถึงดีขึ้นหรือแย่ลง คนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เนื่องจากเวียดนามผ่านสงคราม2ครั้ง ระหว่างฝรั่งเศสและอเมริกา ซึ่งเป็นสองมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุด เช่นกันในขณะนั้น จนถึงปัจจุบันสงครามครั้งแรกประมาณ 100 ปี ต่อมาประมาณ 70 ปี ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ไม่ได้ทำสงครามใดๆ ในครั้งนี้ นอกจากนี้พวกเขายังได้รับประโยชน์มากมายจากสงครามเวียดนาม วงเล็บ ผลิตอาหารและเสื้อผ้าสำหรับกองทัพ อเมริกาในสงครามเวียดนาม ทำให้ไทยนั้นนำหน้าเวียดนาม คุณนึกภาพออกไหมว่าประเทศไทยผ่านสงคราม2ครั้งกับฝรั่งเศสและอเมริกา ตอนนี้นะพวกเขาจะนำหน้าเวียดนามหรือไม่ หรือพวกเขาไม่สามารถชนะยักษ์เหล่านั้นได้อีก เม้นถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฉันต้องการเริ่มต้นด้วยการถามคนที่ถามสิ่งนี้คุณต้องการอะไร อย่างแรกทั้งสองประเทศน่ะมีข้อเสียของตนเอง ซึ่งเห็นได้ชัดเจน อย่างไรก็ตาม เราอยู่ที่นี่ได้ดี รายได้ของเราน่ะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในแต่ละวัน และเราน่ะมีสภาพชีวิตที่ตอบสนองความต้องการของเราได้ค่อนข้างดี และอย่างที่สองถ้าคุณได้พัฒนาความคิดเห็นว่าเวียดนามแย่กว่าประเทศไทย คุณต้องมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ ทำไมคุณยังถาม ฉันขอโทษ แต่มันมากเกินไปนิดหน่อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ในทางใดฉันจะพูดตรงไปตรงมา เวียดนามน่ะไม่มีถนนหรือการพัฒนาแบบที่ไทยมี ไซง่อนหรือฮานอยก็ดูไม่เหมือนป่ากระจกสมัยใหม่แบบในกรุงเทพ ในแง่นั้นใช่ประเทศไทยดีกว่า ในเชิงเศรษฐกิจ คุณจะเห็นว่า GDP ของประเทศไทยนั้นอยู่ที่ 7,455 US ดอลลาร์ต่อหัว ซึ่งสูงกว่าเวียดนามซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 2,545 US ดอลลาร์ต่อหัว ใช่แล้ว เศรษฐกิจในปัจจุบันของประเทศไทยกำลังดีขึ้น แต่อัตราการเติบโตของเวียดนาม 7% กำลังไล่ตาม สถานการณ์ที่เป็นภารกิจการเติบโตทางเดียว สถานที่กำลังเฟื่องฟูในขณะนี้ และเป็นเรื่องที่ดี ที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวเวียดนามในท้องถิ่น ใช่แล้ว ถ้าคุณน่ะเห็นตัวเลขของคนเวียดนาม แย่กว่านั้น แต่เคยอยู่ทั้งสองที่ และพบว่าคนเวียดนามเป็นมิตร ผู้คนที่ภาคภูมิใจในประเทศของตน และสิ่งที่ได้มาคือ ไม่เหมือนที่อื่นๆในภูมิภาค กัมพูชา ลาว ดูเหมือนจะไม่อยู่อย่างยากจน ส่วนตัวฉันชอบเวียดนามมากกว่า คลิปนี้เป็นเรื่องราวของฝรั่งท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้มาทำคลิปวิดีโอในประเทศไทย โดยชื่อ YouTube ของเขานั้นชื่อว่า Retire Working for You โดยคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะนำเสนอนี้ ชื่อคลิปว่าสวรรค์ของอาหารข้างทางในประเทศไทย มีคำอธิบายใต้คลิปว่ากำลังมองหาสวรรค์อาหารไทย ริมทางในประเทศไทย กรุงเทพมีของเยอะมาก แต่ตลาดกลางคืน บนถนนสุเทพในเชียงใหม่เป็นหนึ่งในร้านที่ดีที่สุดที่ฉันเคยไปมา อาหารไทยข้างทางนี้ เราจะชื่นชมแผงขายอาหารข้างทางต่างๆ ชิมแล้วมีของหวานที่เราโปรดปรานตลอดกาล มะพร้าว ผลไม้ มังสวิรัติ หมูตุ๋น เสียบไม้ เกี๊ยว ผัดกระเพรา ไข่ ทาโกยากิ และอีกมากมาย สตรีทฟู้ดของคนไทยนั้น ราคาถูก และน่าจะคึกคักที่สุดในโลก ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านนี้เขาได้เริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและบริเวณใกล้เคียงนะครับในการเดินเที่ยวนะครับและก็ชิมอาหารต่างๆตามร้านสตรีทฟู้ดเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางช่อง YouTube ของเขากันเลยนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ชอบการเดินชิมอาหารข้างทางฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะกลับเมืองไทยเพื่อลองชิมอาหารบางอย่างถึงตอนนั้นน่ะฉันหิวขนมไทยที่อเมริกาฉันจะเกษียณอายุปลายปี 2022 และวางแผนที่จะใช้ชีวิตในฤดูหนาวในเอเชียดังนั้นน่ะอีกไม่นานแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฉันอาศัยอยู่ในโตรอนโตและเห็นด้วยฉันหวังว่าจะมีฉากอาหารข้างทางมากกว่านี้โตรอนโตน่ะมีอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจแม้ว่าจะมาจากหลายวัฒนธรรมและเนื่องจากโควิด -19 เขาจึงอนุญาตให้มีลานริมถนนมากขึ้นและฉันหวังว่าร้านอาหารจะยังคงสามารถมีได้ทุกเมืองควรจะส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารที่มีชีวิตชีวานี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารักมากๆรู้สึกซาบซึ้งมากที่คุณแสดงถึงเหตุการณ์ในชีวิตจริงในประเทศไทยคุณคริสดนตรีและการตัดต่อเป็นสิ่งที่ดีมากๆและทั้งหมด วิดีโอประเภทนี้ทำให้เรารู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมากขึ้นเสียงคนการทำอาหารมอเตอร์ไซค์และสีสันและความเป็นมิตรของผู้คนที่เดินเยี่ยมชมคุณน่ะเกือบจะได้กลิ่นอาหารด้วยซ้ำน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เชียงใหม่เป็นเมืองโปรดของฉันในประเทศไทย และฉันน่ะชอบความหลากหลายของอาหารข้างทางและอาหารโดยทั่วไปในเชียงใหม่วิดีโอสไตล์นี้น่ะดีมากเป็นการดีที่ได้ยินเสียงและเห็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบที่ไม่มีอะไรเจือปนอีกอย่างน่ะ DHL ส่งเสื้อยืดของฉันไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วมันดูดีมากถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฉันชอบวิดีโออาหารของคุณเสมอฉันคิดถึงของอร่อยๆในประเทศไทยมากดูเหมือนว่ากรกฎาคมจะเร็วที่สุดที่ฉันจะได้กลับไป อย่างดินแดนแห่งรอยยิ้มโปรดติดตามวิดีโอเกี่ยวกับอาหารต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในแวนคูเวอร์บริติชโคลัมเบียและเดินทางไปยังเมืองในแคนาดาและไม่มีอะไรมหัศจรรย์ไปกว่าอาหารริมทางในเอเชีย รอชมรีวิวอาหารข้างทางในบาหลีจาการ์ตาหรือเมืองอื่นๆในอินโดนีเซียถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสนุกกับวิดีทัศน์การเดินทางประเภทนี้แสดงในแง่มุมต่างๆของชีวิตของชาวไทยจริงๆ ติดตามการทำงานที่ยอดเยี่ยมในประเทศไทยของคุณคริสและเฮลรี่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สวัสดีคริสและเฮลรี่ ฉันเป็นผู้ชมใหม่ในช่องของคุณ แต่ชอบเนื้อหานี้มากๆทำให้ฉันย้อนกลับไปในประเทศไทยชอบความแปรปรวนของอาหารสีสันพื้นผิวและรอยยิ้มขอบคุณสำหรับวิดีโอสนุกกับรูปแบบนี้นะ สบายดีนะครับกำลังใจจากออสเตรเลียถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สิ่งที่ทำให้ฉันหวนคิดถึงประเทศไทยอย่างแน่นอน เชียงใหม่นะเป็นสถานที่ที่โปรดปรานของฉัน และยังเป็นพื้นที่โปรดของฉันในประเทศไทยไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณอัลกอริทึม YouTube ที่ส่งวิดีโอนี้ให้ฉัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สุดยอดไปเลย เรารักเชียงใหม่เหมือนกัน มันสนุกมากที่ได้รู้จักย่านนี้ และคุณต้องยืนยันว่าคุณอยู่ในส่วนนั้นของเมืองเก่า การดูวิดีโอของคุณทั่วเชียงใหม่จะสนุกมากๆ เวลาคุณอยากกินอะไรที่เป็นพิเศษน่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าคุณจะพูดว่าข้าวซอย ยังเป็นที่ชื่นชอบของฉัน ฉันชอบไปทุกที่ แต่มันพิเศษมากที่ร้านอาหารเล็กๆ ใกล้กับวัดบนถนนสายเหนือที่เรียกว่าข้าวซอย คุณใหญ่ หวังว่าจะเปิดให้ลองนะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคำชื่นชมจากชาวต่างชาตินะครับ โดยส่วนมากนะครับเป็นชาวยุโรปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ